ตั้งแต่ ร้องเพลงไม่เป็นเลย จนมาวันนี้ ก็ ก็ขอบคุณที่วันนี้ก็มีคุณครูมา มาเรียกความมั่นใจของปาย
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ออน พี่สิงห์น้องยีน แยมยอดทุกคนเลย ที่ให้โอกาส
ให้อีกแล้ว
ให้อีกแล้วให้อีกแล้ว
ครับผมผมก็อยากจะพูดผมก็อยากจะพูดเหมือน ผมก็อยากจะพูดเหมือนคุณเหมือนกันอย่างที่คุณพูดในคอนเสิร์ตคุณขอบคุณคนอื่นแล้วคุณก็จะลืมขอบคุณตัวคุณเองด้วย คุณเก่งสุดยอดเลยว่ะ อันนี้ผมชมจากใจผมจริง ทำต่อไปนะแล้วก็รักษาสิ่งที่คุณกำลังทำปัจจุบันนี้ไว้ตลอดไปรักนะตะวันครับ